สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะ พอดีวันนี้นะคะพี่ตีได้ นัดหมายกับน้องๆทีมโคกหนองนาโมเดลนะคะ เพื่อที่จะมาทำการปักนะคะ ปัก หมุดแล้วก็ปักเสานะคะ ซึ่งพี่ตีก็ได้เตรียมไม้ไว้แล้วว่าเราจะต้องทำการขุดสระตรงไหนทำโคกตรงไหนนะคะ แล้วก็ ทำนาตรงไหนเป็นที่พักอาศัยตรงไหนบ้างนะคะพี่ตีได้เลือกแบบไว้แล้วนะคะ แบบที่พี่ตีเลือกไว้ก็ให้ตรงตามแบบของกรมนะคะ ซึ่งจริงๆแล้วเมื่อ 2-3 ปีที่ผ่านมาพี่ตีได้ทำการขุดสระนะคะ แล้วก็เตรียมพื้นที่ของตัวเองไว้แล้วนะคะ ตั้งใจที่จะทำแต่ว่าแบบที่พี่ตีได้ทำไว้เนี่ยเป็นความคิดของตัวเองเนาะว่าจะต้องขุดสระลึกประมาณนี้ดีกว่ารอบอะไรอย่างนี้นะคะ แต่ว่ามันไม่ได้ตรงตามแบบของกรม แต่ว่าถ้าเราจะให้ทาง ทีมน้องโคกหนองนาโมเดลเขาปรับแก้ให้ใหม่เนี่ยมันต้องใช้เวลาเพราะว่าจะต้องใช้ ให้ทาง ทีมของวิศวกรนะคะเขามาดูแล้วก็แก้แบบให้ใหม่ ซึ่งมันก็ต้องใช้เวลานานนะคะ เพราะฉะนั้นพี่ตีก็เลยจะเตรียมพื้นที่ว่างเปล่า ซึ่งอยู่ด้านหลังของพี่ตีเนี่ยแหละ ไว้เพื่อที่จะได้พร้อมนะคะ ขุดโคกหนองนาโมเดลได้ในทันทีนะคะ จะได้ไม่ต้องรอนานนะคะ ก็พี่ตีเลือกทำ โคกหนองนาโมเดลแค่1ไร่ค่ะ ก็จริงๆอยากได้เยอะกว่านั้น แต่ว่าดูแล้วตัวเองถ้ามีเยอะนะคะ กลัวจะดูแลไม่ไหวนะคะ เพราะว่าก่อนหน้านั้นก็ได้เตรียมของตัวเองไว้แล้ว3ไร่นะคะ ก็รวมกับที่จะต้องทำให้ตรงตามแบบของกรมเนี่ย ก็1ไร่ก็รวมทั้งหมดที่ จะต้องทำเป็นพื้นที่เพาะปลูกก็เป็นทั้งหมด4ไร่ ก็คิดว่าเยอะอยู่สำหรับตัวเอง แต่ว่า1ไร่ที่พี่ตีเลือกเนี่ยก็คือ เป็นการทำโคกหนองนาโมเดลที่ถูกต้อง ตามแบบนะคะ ค่ะ ก็เดี๋ยวพี่ตีจะให้ดูแบบที่พี่ตีเลือกนะคะ แบบที่พี่ตีเลือก ก็จะเป็น พื้นที่1ไร่นะคะ แบบนี้นะคะ แล้วก็ แบบที่เลือกนะคะ ก็จะเป็นแบบมาตรฐานโคกหนองนาโมเดลขนาดพื้นที่1ไร่สัดส่วน2:3นะคะ จะเป็นแบบนี้นะคะ ซึ่ง ที่นา นะคะพี่ตีก็จะต้องหันแบบนี้เนาะ เอาแบบนี้ดีกว่าจะได้ดูง่าย นี่ แบบนี้นะคะ เป็นแบบนี้เลย เห็นชัดหรือเปล่าคะ ค่ะ ก็ ตรงนี้ก็จะเป็นที่นานะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นสระ2ลูก แล้วก็มีที่อยู่อาศัยเล็กๆอยู่ตรงนี้ ก็รอดูว่าพื้นที่1ไร่เนี่ย สามารถทำได้ครบตามแบบนี้ ได้หรือเปล่านะคะ พี่ตีเชื่อว่าทำได้นะคะ เพราะว่าทีมวิศวกรเขาเป็นคนออกแบบ ให้ถูกต้องตามแบบของกรมนะคะ บ่อน้ำมีโคกหนองนาโมเดล แล้วก็เขาเรียกว่า มีคลองไส้ไก่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ซึ่ง ก่อนหน้านั้นจริงๆแล้วเราจะต้องเข้าอบรมก่อนที่จะต้องมีการมาขุดนะคะ แต่ว่าของพี่ตีอ่ะได้เข้ารอบแล้วก็ผ่านแล้วนะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะต้องมีการขุดให้ก่อนนะคะ ด้วยที่ เขาเรียกว่าสถานการณ์โควิด-19 นะคะ ซึ่งช่วงนี้ก็คือห้ามมีการประชุมชุมนุมอะไรเยอะ กลัวจะมีการแพร่เชื้อนะคะ ทาง ชุดทีมโคกหนองนาโมเดลเนี่ยเขาก็เลยเปลี่ยนแผนมาขุดให้เราก่อน แล้วก็เดี๋ยว เขาเรียกว่าโควิด-19 เริ่มแบบ ไม่มีการแพร่เชื้อแล้วนะคะ สามารถเข้าประชุมหรืออบรมได้แล้วอย่างนี้นะคะ ก็จะมีการจัดทีมเข้าไปอบรมอีกรอบนึงนะคะ เพื่อที่จะได้ทำการปลูกพืชขยายพันธุ์พืชไปเรียนรู้นะคะ ว่าจะต้องทำอะไรยังไงบ้างให้ถูกต้องนะคะ ค่ะก็ตรงนี้นะคะพี่ตีก็ให้ดูแบบแล้วน้อง ที่จะต้องมาทำการปัก หลักว่าจะต้องสร้างบ้านตรงไหนนะคะ ที่อยู่อาศัยตรงไหนนะคะ แล้วก็ขุดคลองตรงไหน ขุดสระตรงไหน แล้วก็นาตรงไหนนะคะ พี่ตีก็เลยจะต้องเตรียมหลัก แบบนี้ไว้นะคะ เป็นไม้ไผ่นะคะ แล้วก็ ใช้ถุงพลาสติกเก่านะคะ เสียบไว้เลยนะคะ เวลาเราไปปักไว้ก็จะได้มองเห็นได้ชัดนะคะ ก็พี่ตีได้เตรียมไว้ให้กับน้องๆประมาณ สี่ห้าหลักเนาะ จริงๆก็ไม่ได้ใช้เยอะนะคะ ก็เตรียมไว้เลยนะคะ แบบนี้นะคะ สูงประมาณ1เมตรนะคะ จะได้มองเห็นนะคะ ค่ะ ก็สำหรับคลิปนี้นะคะ พี่ตีก็พามารู้จักแล้วก็เล่าให้ฟังนะคะ ว่าโครงการโคกหนองนาโมเดลเนี่ยของพี่ตีเนี่ยเตรียมที่จะทำการขุดแล้วนะคะ แล้วก็พี่ตีก็จะลงคลิปอัปเดตให้ดูอยู่เรื่อยๆนะคะ ก็สำหรับใครที่เข้ามาใหม่นะคะ พี่ตีก็ฝากกดติดตามนะคะ กดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนนะคะ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปวิดีโอที่พี่ตีจะต้อง ลงให้ดูอยู่เรื่อยๆนะคะ แล้วก็เล่าเรื่องราวการทำเกษตรนะคะ โดยเฉพาะโครงการโคกหนองนาโมเดลที่พี่ตีได้เข้าร่วมโครงการไว้นะคะ พื้นที่1ไร่นะคะ ว่าพี่ตีปลูกอะไรทำอะไร แล้วก็ขยายพันธุ์พืชอะไรบ้างนะคะ แล้วก็ปลูกอะไรบ้างนะคะ พี่ตีก็จะเอาความรู้ที่ตัวเองได้เข้าทำการอบรมมาเผยแพร่ให้กับน้องๆเพื่อนๆที่อยากจะทำแล้ว จะได้เอาไปปรับใช้ได้ด้วยนะคะค่ะขอบคุณมากนะคะที่ติดตามนะคะแล้วเจอกันใหม่ในคลิปต่อๆไปนะคะสวัสดีค่ะ